สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ SketchUp สองพันยี่สิบจุดสอง นะครับ ก็ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ เนี่ยทาง SketchUp ก็ออกอัปเดตตัวที่สองออกมานะครับ อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรมากนะครับแต่ก็ทำให้เห็นถึงแนวโน้มของ ซอฟต์แวร์ประเภท Subscription นี่ว่า มันก็จะมีการออกอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับแทนที่จะรออัปเดตในรอบปีหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับในมุมหนึ่งก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็จะมีมี ข้อที่อาจจะได้จาก wish list ของ user ทั้งหลายแหละแล้วก็เข้าไปอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าใน สองพันยี่สิบจุดสอง มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ใน เริ่มต้นเลยใน SketchUp ก็ในตัว SketchUp เองก็จะมีอยู่สองข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเชื่อมเส้นนะครับ หรือ Weld edge นะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ Inference ของเอ่อการล็อกแกน X Y Z นะครับ ผมจะไปที่เรื่องแรกก่อน คือเรื่องของ Weld edge นะครับ ใน ก่อนหน้านี้ที่เราเวลาเราเขียนเส้นสายใดๆลงไปใน SketchUp เช่นเขียนเส้นตรงเส้นโค้งต่อกันเนี่ยเราจะพบว่าเส้นมันเป็นเส้นที่เป็นข้อต่อแยกออกจากกันนะครับทีนี้เวลาเราจะทำพวก การขึ้นโมเดลการจะ push pull มันการจะทำ follow me อะไรก็แล้วแต่การเลือกเส้นมันก็จะต้องไปเลือกต่อกันไปนะครับหลายคนก็เลยใช้ extension ที่ชื่อว่า Weld ทั้งหลายแหละเป็นการเชื่อมซึ่งมีหลายคนทำ plug in ตัวนี้ลงไปหรือ extension ตัวนี้นะครับ ในปัจจุบัน ทาง SketchUp ก็ built in เข้าไปอยู่ใน native นะครับผมจะลองให้ดูง่ายๆอย่างเช่นลองสังเกตดูตรงนี้นะครับถ้าผมคลิกดูเส้นจะสังเกตเห็นว่าเส้นมันเป็น ข้อต่อเป็นท่อนๆนะครับนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้ารูปทางซ้ายเนี่ยเส้นยังมันยังเป็นเส้นท่อนๆเวลาเรา push pull มาสังเกตดูมันจะมีข้อต่อเกิดขึ้นจากจากเส้นที่มันข้อต่อกัน นะครับซึ่งเราถ้าเราไม่อยากเห็นเส้นนี้เราก็ต้องมีการ hide edge หรืออะไรก็แล้วแต่ทีนี้ถ้าเกิดเส้นมันต่อกันอย่างเช่นในกรณีตัวอย่างนี้นะครับผมเลือกเส้น นะครับผมจะเลือกทีเดียวตรงนี้แล้วกันนะครับ เลือกประมาณตรงนี้ เลือกหมดเลยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกรายการ รายการที่ชื่อว่า Weld Edge นะครับพอเราเลือก Weld Edge ตัวนี้มันก็จะทำการเชื่อมเส้นนี้กลายเป็นเส้นเดียวกันกลายเป็น polyline เส้นเดียว พอเลือกเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เหมือนเราใช้ extension ปกติที่เราเคยใช้นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น built in เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะ push pull อันนี้ขึ้นมาสังเกตดูนะครับ ข้อต่อมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นผิวเรียบเนียนไป อันนี้ก็ ทำให้กระบวนการที่เราใช้ push pull แบบมันดูสะอาดขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเราไปใช้กับกรณีของ follow me ก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น อัปเดตข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง นะครับ ข้อที่ สอง คือโดยปกติถ้าเราสังเกตดูเนี่ย SketchUp ในขณะที่เราลากเส้น ผมจะลองทำให้ดูนะครับ เวลาเราลากเส้น ถ้าเราสังเกตดู ในขณะที่เราลากเส้นไป SketchUp ก็จะมีระบบ Inference ก็คือการบอกแกน เช่น สีเขียวแกน Y สีแดงคือแกน X สี ถ้าไปสีน้ำเงินคือแกน Z นะครับ แกนก็จะล็อก เพราะนั้นเราสังเกตดูเวลาเลื่อนเมาส์เนี่ย มันจะมีมันจะมี snap เกิดขึ้นคือโดดเส้นไป ทีนี้บางทีมันก็เกิดปัญหาว่าบางครั้งในการที่เราต้องการลอกแบบ tracing หรือเขียนระยะเล็กๆ ทั้งหลายแหล่ลงไปเนี่ย บางทีมันก็เกิดความรำคาญตรงที่ว่าเส้นมันมันล็อกเข้าไปในแกนตลอดเวลานะครับ วิธีแก้ ก่อนหน้าที่เราจะทำแบบนี้คือเราต้องซูมเข้าไปใกล้ๆ เพื่อจะให้เราขยับระยะได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นกรณีตรงนี้เป็น image เราจะลอง tracing ดูนะครับ สมมติว่าผมจะลองเขียนลายไปตามข้อต่อนี้ นะครับ สมมติผมเริ่มต้นเขียนลายประมาณนี้ สังเกตดูนะครับ ผมเขียนท่อนนี้อาจจะได้ แต่พอเริ่มเส้นที่มันเอียง สังเกตดูไหมฮะ เส้นพยายามจะโดดไปไม่ x y z อะไรแถวๆแต่ผมต้องการเขียนเส้นให้มันเอียงไปตามนี้ บางครั้งก็ค่อนข้างยากอันวิธีการก็คือใน ใน SketchUp เวอร์ชันนี้เราสามารถที่จะกดปุ่ม alternate นะครับ เวลาเรากดปุ่ม alternate ปุ๊บ ผมจะลองกดดูนะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยโปรแกรมมันจะปลด inference x y z ออก เพราะฉะนั้นสังเกตดูนะ ผมสามารถจะเลื่อนเมาส์ อิสระขึ้นนะครับ สามารถจะเลื่อนไปในแกนที่ต้องการ แล้วก็คลิก โดยครั้งนี้มันมันจะไม่มีการรบกวนเรื่อง เรื่องเส้น แต่ในขณะเดียวกันบางทีเราต้องการพวกเส้นฉาก เราจะกด alternate อีกที เพื่อให้ inference มันกลับมานะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ในขณะที่เราไปเจอเส้นเล็กๆเนี่ย บางทีเส้นที่เราต้องการวิ่งเราเราพบว่าบางครั้งมันจะโดดไปในแนวแกนที่เราไม่ต้องการ แล้วก็กด alternate ทีหนึ่งเพื่อให้เราสามารถจะ tracing เส้นไปในแกนที่ต้องการนะครับ อย่างไรก็ตามถึงแม้มันจะมีการเอากด alternate เพื่อจะปลดล็อกหรือ สวิตช์ไปมานะครับ การใช้ปุ่มลูกศรเพื่อจะล็อกแกนก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ ไม่ว่า alternate ที่เรากดนั้นระบบ inference มันจะเปิดหรือปิดก็แล้วแต่ เช่นยกตัวอย่างเช่นผมใช้ลูกศร ชี้ไปทางซ้ายก็จะกลายเป็นแกน y ชี้ไปขวากลายเป็นแกน x นะครับ ชี้ข้างบนก็จะเป็นการ กำหนดในแกน z นะครับ อันนี้ก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี alternate ช่วยในการที่ปลดล็อก inference ชั่วคราวนะครับ โอเค อันนี้ก็คือกระบวนการที่เรา ที่มีการอัปเดตขึ้นในตัว SketchUp เองนะครับ ถัดไปเป็นตัว Layout นะครับ ใน Layout เนี่ย <coughs> สิ่งที่ที่อัปเดตไปใน Layout จะมีอยู่ สอง เรื่องด้วยกัน เรื่องนึงคือการเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเส้นนะครับ เรื่องที่ สอง ก็คือเรื่องของของการปรับเรื่องเกี่ยวกับความเร็วในการแสดงผลนะครับ ก็มีอยู่ สอง เรื่องด้วยกัน ไปที่เรื่องแรกก่อน เรื่องแรกคือเรื่องของ ของการควบคุมน้ำหนักของเส้นนะครับ บางทีเราพยายามจะให้ตัว ถ้าผมสังเกตดูผมจะสวิตช์ไปที่ plan view นะครับ ไปที่ plan สมมติว่าเราต้องการให้ plan เนี่ยมันแสดงน้ำหนักเส้นที่แตกต่างกันนะครับ ใน ในในตัว Layout เนี่ยเราสามารถจะคุม น้ำหนักเส้นที่ระดับของ viewport นะครับที่ระดับของ viewport เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการน้ำหนักของเส้นที่แตกต่างกันในใน view เดียวกันเนี่ยแต่ก่อนที่เราทำกันอยู่ก็คือเราทำ viewport หลายอันนะครับแล้วเราก็เปิดปิด content ที่ไม่ต้องการ แล้วเราไปคุมว่า viewport นี้จะน้ำหนักเส้นเท่านี้ viewport นี้น้ำหนักเส้นเท่านั้น แล้วเราจับซ้อนกัน นะครับ ก็เป็นวิธีที่เหนื่อยมากนะครับ ใน release เนี้ยที่อัปเดตก็คือว่าการควบคุมน้ำหนักเส้นจะไปควบคุมผ่านทาง Tag แทนนะครับ หมายความว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างกรณีนี้นะครับ ในวิวนี้เนี่ย จะสังเกตดูว่า ผมมี Tag อยู่นะครับ ผมมี Tag อันนี้อยู่นะครับ ใน Tag เนี่ย ผมยกตัวอย่างเช่น ผมมี layer ของเฟอร์นิเจอร์นะครับ ผมอยากจะเปลี่ยนน้ำหนักเส้นของ layer เฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยนะครับ ผมก็ไปที่ layer เนื่องจากว่าผมใส่ในเฟอร์นิเจอร์ ข้างหลังมันจะมีรายการที่เขียนว่า default ก็คือเป็น line weight ปกติ เราสามารถจะคลิกตรง default แล้วก็เลือกชนิดของเส้นถ้าผมจะลองง่ายๆ คือเป็นเส้นทึบธรรมดานะครับ แต่ว่าผมอยากจะคุมเส้นให้มันกลายเป็นสีเทา นะครับสักนิดหนึ่ง ในขณะเดียวกัน ผมต้องการกำหนดให้ line scale มันเล็กลง สมมติว่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เพื่อให้เส้นมันบางนะครับ แล้วก็ลองโอเคดูนะครับ ถ้าสังเกตดูก็คือเราจะพบว่าตัวเส้นที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะมี เส้นที่ที่บางลง หรือเป็นสีเทากรณีผมผมพยายามทำสีเทาให้เห็นชัดนะครับ ในขณะเดียวกันสมมติว่าผมมีกรณีของ layer ของประตูเอาหน้าต่างแล้วกันนะครับ ผมมีไปที่หน้าต่าง ตอนนี้หน้าต่างผมใช้เส้นสีน้ำเงินอยู่นะครับ นี่ถ้าเราสังเกตดูหน้าต่าง นะครับ มันมีเส้นสีน้ำเงินเกิดขึ้น ผมจะลองเปลี่ยนชัดๆเป็นสีแดงเพื่อจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ ผมก็เปลี่ยนสีมันไป สมมติเป็นสีแดงนะครับ โอเคไป โอเค เราจะสังเกตเห็นว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ข้อจำกัดตอนนี้หมายความว่าเราสามารถจะควบคุมน้ำหนักของ Tag นะครับ แยกอิสระ แต่สังเกตไหมครับตรงนี้ หน้าต่างเนี่ยอยู่บน layer โทษทีอยู่บน Tag ของ Windows แต่ปรากฏว่าสีที่เราควบคุมได้เป็นสีส่วนที่เราเห็นเป็นเป็นลายเส้นธรรมดาหรือเป็นรูปด้านของมัน แต่ไม่ใช่ตัว section อย่างเช่นกรณีนี้ แปลนอันนี้มันเกิดจากการตัด section ใช้ section plane ตัดนะครับ ขนาดของรอยตัด นะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะเห็นตรงนี้ก็คือแนวตัดที่เกิดขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันจะใช้น้ำหนักปากกาที่กำหนดไว้ในสไตล์ของเอ่อ SketchUp เช่นเราบอกว่าจะเป็นสาม point สอง point อะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าส่วนแนวตัดมันจะมีน้ำหนักเท่ากันหมด ในกรณีก็น่าเสียดายว่ามันไม่สามารถจะควบคุม ที่ระดับของ Tag ได้นะครับ มันนี้ก็จะมีข้อจำกัดของ ของ การ setup แต่ว่าจริงๆแล้วก็ดีขึ้นเยอะนะครับ เราสามารถจะควบคุมน้ำหนักของเส้นใน viewport ได้โดยที่ไม่ต้อง stack เหมือนแต่ก่อนนะครับ อันนี้ก็ สะดวกขึ้นนะครับ ถัดไปคือเรื่องความเร็วนะครับผมจะสวิตช์ไปดูหน้าจอ เรื่อง เช่นยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าของเดิมนะครับ ของเดิมใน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 ตัว viewport เนี่ยนะครับ เวลาเราจะขยับมันหรือจะย้ายหรือจะ copy อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัว sketch ตัว layout เนี่ยพยายามที่จะ render รูปเนี่ย อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ปกติถ้าใครเคยใช้ release ก่อนหน้า เวลาเราพยายามจะ drag มันไปเนี่ย เวลาเราพยายามจะ drag viewport นะครับ เราจะเห็นว่าโปรแกรมพยายามจะ refresh รูปเนี่ย ตลอดเวลานะครับ แล้วจะทำให้การ การ drag เนี่ยมันช้ามากนะครับ แต่ตอนนี้สังเกตดูนะ ผมจะลองทำให้ดู ถ้าผมกดกดเมาส์ค้างไว้แล้วผมเลื่อนเมาส์ สังเกตดูนะครับ viewport มันจะเป็นแค่ proxy เฉยๆ มันยังไม่ render นะครับ มันยังไม่ render ก็ปล่อยให้เราสามารถจะเลื่อนไปในจุดที่เราต้องการ แล้วก็ปล่อยเมาส์ นะครับ มันถึงจะเริ่ม render view นั้นใหม่ นะครับ มันก็อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเห็นนัยยะเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆ ถ้าหลายคนที่ทำกับกับ viewport ใน layout เยอะๆเนี่ยจะพบว่าในขณะที่เราพยายามจะปรับแม้กระทั่งการ drag มันธรรมดาผมจะลองทำให้ดู ครับ ในขณะที่เราพยายามจะ drag ให้มันใหญ่ขึ้นเวลาเราดึงที่มุม จะสังเกตเห็นว่า มันก็ยังไม่ render นะครับ มันยังไม่ render นะครับ เพราะนั้นแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราลากเนี่ยมันก็พยายามจะ render แล้ว เพราะนั้นถ้าเราเรามี viewport ที่มีเส้นสายค่อนข้างซับซ้อน เราจะพบว่ามันช้ามากเลย เราต้องการกำลังของ graphic board ที่แรงมากนะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าระหว่างที่เรากำลัง drag เนี่ย มันยังไม่ render view นั้น พอเราปล่อยเมาส์ มันถึงจะ render รูปนั้นใหม่นะครับ อันนี้ก็ ก็ช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นก็เป็นการอัปเดตใน สองพันยี่สิบจุดสอง นะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่ามันอาจจะดูเหมือนเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อย มันอาจจะส่วนใหญ่อาจจะเป็นเรื่องความเร็ว เรื่อง speed เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหลายแหละที่มีคนใส่ไว้ใน wish list นะครับ แต่ก็หวังว่าจะมีอัปเดตนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีก่อนนะครับ